คือไม่รู้ว่ามันมีการจบเกมนอกเหนือจากการโดนฆ่าอะไรอย่างนี้ด้วยเหรอวะ
ปี ปีสองพันหก
ก็คือก็
มีดิ
มีดิ
ก็เราก็โดนฆ่าหมดไงก็เพราะว่าโอกาส
มีดิแต่
ไม่มีใครไปแก้ไว้
หมดอากาศหมด
มีมี
อากาศหมด
มีดิแต่ผม
เอาใหม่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 เถอะค้างคา
อารมณ์อารมณ์อารมณ์แบบมีแต่ผมแค่ไม่ได้บอกเฉย
<laughs> ได้ได้ได้มันยังไม่ถึงตีสอง
ๆคือพี่สันพี่สันมันฆ่าเร็วเกินนะมันตายเร็วเกิน
ไม่มันบังเอิญแบบ
ไอ้เหี้ย
บาปกรรม
มันไม่
มันบังเอิญมันเปิดประตูมาพอดีไง
ไงตอนพี่ฆ่า
บาปกรรมบาปกรรม
เหมือนกัน
โดนบาปกรรม
นี่แหละซันความรู้สึกพี่
กูบาปมึงเข้าใจไหม
มีผู้เห็นเหตุการณ์
ความรู้สึกพี่เวลาฆ่าคนแล้วมีคนเห็นน่ะ
มีพยาน
โอเค
ห้องมันปิดประตูอยู่ไว้ตั้งแล้วพอกูกดแดกปุ๊บประตูมันก็เปิดมาปุ๊บเลยแบบอ่าสัตว์เอ้ย
ที่เห็นการ
ใส่ส้ม
เชียร์แล้วพอผมกำลังดูอันนี้อยู่เลยว่าคนอยู่คนอยู่ตรงไหนบ้างแล้วกำลังจะไปฆ่า
เป็น เป็นทีโม
สรุปรอบสุดท้ายหรือมีต่อรอบ
รอบสุดท้ายรอบสุดท้าย
เราท้ายเราท้ายเราท้าย
ทีโมทีโม
โอเค
ถ้าจบ
เพราะ
โม
เร็ว
ไม่รู้ว่ามัน
ไม่แล้วกูรอ gameplay
คือสี
มีอ๋อจบแบบนี้ได้ด้วย
ไม่ทันแล้ว
มีมีมีแต่แค่ไม่พูดเฉย
อ่า
โอเคโอเคโอเคไป go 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 go
ยัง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 เข้าไปครบ
ใครใครยังไม่ลดใครยังไม่ลด
วิหาร
เหลือเอ็น
ขาดอีกคน
อ๋อมีอีกรอบอ่ะ
เดน
ขออีกรอบหนึ่ง
เอ้ย
คน
เจเจเจ
ไป
ทำไมมีแต่ทหารเด็กเลยวะแถวนี้
เนาะ
เฮียกูไม่น่าห้อยทองเลย
กูนี่เป็นชาวบ้านธรรมดา
มันล่อตีนเหรอครับการห้อยทอง
Oh my god
เพราะมีไม่ทองนี่
ทอง
ฆ่ากูไปแล้วเมื่อกี้
มัน
อ่าอย่าอย่าวันนี้กูจะได้เล่นไหมเนี่ยเฮีย impostor เกมนี้มันคือชื่อเกมว่าอะไรนะฮะ Among Us yeah ไม่ใช่เกมไม่ใช่เกมที่กูจะได้เป็น impostor ดีกันแบบว่านะมีคนตายแน่นอน น้ำ
ใครตาย
ไม่ใช่สีแดง
ๆไม่ใช่พี่เอิร์ธ ไม่ใช่สีดำ
เห็นต่างๆเลยเมื่อกี้น่ะ
อืม
ใครเห็นใคร
ใครเห็นใคร
เขากับลูซี่อยู่ด้วยกันเลยอ่ะตรงนั้นน่ะ คือไม่รู้ว่าใครคือไม่รู้ว่าใครเป็นสองคนนี้แต่คือกูเห็น
คน คนขึ้นไปข้างบนอ่ะ มีพี่มีตั้งมี
แล้วก็มีพี่สันพี่สันด้วย
เออ
สีฟ้า
เออ
สี่คน
อ้าวพี่ท็อป
อ้าว
มันต้องมีสักคนเนี่ย
กูอ่ะกูเห็นอ่ะ
พี่ท็อปมึงมึงอยู่คนเดียวพี่ท็อป
กูเห็นสองคนเลยอ่ะ
พี่กับตั้งไม่ stick กันอยู่เลยอ่ะเออ
ผมอยู่กับลูซี่พี่ท็อปอยู่คนเดียวอ่ะ
เออ
คนเดียวที่อะไรลูซี่มึงมึงอ่ะมึงพวกมึงพวกมึงพวก
กูมีสองภารกิจในห้องปฏิกรณ์ไอ้
คน
ใช่ผมก็มีเหมือนกันสองภารกิจในห้องปฏิกรณ์
ใช่ท่านมีต้องไปเคลียร์
กูก็มีภารกิจที่จะไปเคลียร์ quest แอดมินเมื่อกี้รหัสใส่รหัส
ไม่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 พี่อ่ะพี่
เดินมาเห็นนะ
พี่มีที่อยู่อ่ะ
ไม่มีที่อยู่ตรงไหนอ่ะกูทับกูขึ้นมาก่อนเพื่อนเลยตรงเนี้ยเนี่ย
แค่อยู่กับพี่อ่ะ
มึงกดผิดเปล่า
มีมีคนมีคนขึ้นมามีคนขึ้นมาทีหลัง
มึงกดผิดว่ากดโดน report เองป่ะพี่ท็อป
กูเห็นอยู่สองคนอ่ะ
เฮ้ยทำไมโหวตโหวตท็อปไม่ได้เหรอ
สีส้มอ่ะ
เอ้าเออทำไมโหวตไม่ได้อ่ะ
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไม
ไอ้เหี้ยท็อปมึงตายหรือเปล่า
เอ้ากู report แล้วกูตาย
มึงมันติด bug ตอนที่มึงกด report แล้วมึงโดนฆ่าหรือเปล่า
มันมันไม่สามารถโหวตคน report ได้เหรอ
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่มันมันมันติด bug ตอนที่ตอนที่กด
ตาย
ถ้าถ้ากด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  report แล้วโดนฆ่าพอดี มันจะมันจะบางทีมันจะติด bug ที่ตัวมึงจะขึ้นโทรโข่งแล้วมึงจะ
ครับ
ทำเชี่ยอะไรไม่ได้
ซี่ครับ
ไป
ครับนายคือ
คิดเลยครับได้คือคำตอบ
มีอะไรจะแก้ตัวไหมครับ
เฮ้ย ทำนี้ได้ไง เราไม่ใช่นะเว้ยทำไมไม่เป็นกูเป็นเก๋าอ่ะเขาก็อยู่ใกล้ๆตรงนั้นเหมือนกันนะเว้ย
คือสี่คนที่เราเห็นผ่านตา คือเนี่ยหมดนี่สี่คน
เออ พี่ท็อปโหวตดิ
มันตายไปแล้ว
กูตายแล้วกูโหวตไม่ได้
ไอ้เชี่ยท็อปมันตายไปแล้วมันโหวตไม่ได้
อ๋อ
กูโหวตไม่ได้เอ้าไอ้เหี้ยกูตายเนี่ย
จังหวะนี้ฮาราคิรีตัวเองได้แล้วครับ ตั้งเราจะ stick ด้วยกัน
เอาเอาเอาพี่ซันพี่เอิร์ธพี่ซัน
ใครใครโหวตน่ะ
อ่าโอเคครับ emergency พอกันเถอะทุกคน
กดไหมล่ะ
กดมาทำไมอ่ะมันเป็นที่พี่ท็อปอ่ะ
ศพพี่ท็อปใช่ไหม
ไอ้เหี้ยมันโคตรสุดยอดเลย
ไอไอพี่ซันโหวตผม
เออ
เดี๋ยวมันเหลือกันแค่
อันนี้ไปเลยอ่ะ
โคตรสุดยอดเลย
มันเหลือกันแค่นี้แหละ
ไม่
เออจะผมว่ายังดีกว่าผมว่ายังดีกว่า
ยัง
จะเป็นจะเป็นจะเป็นที่เราจะต้องโหวตไหม
เสี่ยงกันไป
เรา stick ด้วยกัน
แค่นี้คืออยู่ด้วยกันตลอด อยู่ด้วยกันตลอดเลย
ใช่แค่นี้ก็รอดแล้ว แต่คือผิดแปลกคือไอ้คนตายเสือกโหวตได้เดี๋ยวไม่โคตรเก่งเลยเนี่ย
ภารกิจกูอยู่อยู่ที่ตู้ไอ้นี่
ภารกิจภารกิจครั้งนี้อยู่ตรงโอโซนอ่ะ
ตู้ขายน้ำ
ตรงโอโซนงั้นไปทำโอโซนก่อน
ไปที่ ไปที่ก่อนอยู่กับกูก่อน
ผมจำไม่ได้เดี๋ยวเดินตามกันไปก็แล้วกัน
ไม่ได้ดูเออ
ตู้ตู้ขายน้ำในห้องในในโรงอาหารนี่แหละในในที่ประชุมนี่แหละ
เนี่ยโอโซนใกล้ๆนี้ไหม
ได้ได้ได้โอเคโอเค
เออเออเออปิดไมค์แล้วนะ
โอเค
เอาละครับเราจะมารอดูกันว่าใครสุดยอด impostor กูกูรู้กูรู้เลยไอ้เหี้ยกูรู้เลย
คือคือกูกูตายตอนกู report ไอ้เหี้ย report ไปแล้วมันทวนค่าได้เหรอวะเนี่ย
ใช่ใช่ถ้าถ้าเกิดมันพร้อมเวลามัน
ถ้าเวลามันเหลือใช่ไหม
พร้อมกัน
ไอ้เหี้ยแม่
ไอ้เหี้ยคือโคตรเหี้ยเลยไอ้สัตว์คือกูโดนโดนโดนซันฆ่า
อ๋อมึงโดนซันฆ่ามึงโดนมึงโดนซันฆ่าได้ทีนี้กูก็เห็น
ใช่แล้วมึงมึงมึงกด report แต่ว่าโดนโดนน่ะโดนลักกี้โดระเบิดหัวอีกรอบนึง
เรียบร้อยเลยสัสไอ้เหี้ยเราทำอะไรกันไม่ได้ใช่ไหมถ้าเราเป็นผี
เราทำได้แค่ quest ของเราเราเราซ่อมไม่ได้เราเราเนี่ยซ่อมซ่อม sabo ไม่ได้ใช่ซ่อมของที่โดนโดนพังไม่ได้
รีบไปซ่อม sabo แล้ว
ออกซิเจนจะหมดแล้วไม่ไม่เกี่ยวกับเราเราทำไม่ได้เหี้ยเราทำไม่ได้
อะไรวะ reactor นี่ให้กูทำอะไรวะไอ้ที่มันขึ้นตัวเลขนี่คือให้ทำอะไรวะบอมเว้ยสุ่มสุ่มกดเด้อ
นี่ไงเออไม่ไม่ไม่มันให้มึงเลื่อนสวิตช์ที่เป็นสีที่เป็นสีที่มันสว่าง
มันมันเป็นมันเป็นตัวเลขชุดสิบตัว
ทำ quest ทำ quest ทำ quest ทำ quest
ชุดเลขสิบตัวให้กูคือให้กูทำอะไรนี่คืออะไรวะเนี่ย
ทำ quest แอดมินกันดีกว่าไอ้สัตว์เอ้ยแม่งโคตรเหี้ยเลยคือกูกูแบบไอ้เหี้ยกูจะมาดูว่ามันมีใครแบบอยู่ห้องไหนมั่งแล้วกูก็โดนฆ่าเนี่ยนะไอ้เหี้ยวันนี้กูยังไม่ได้เล่นเป็น impostor เลยสัตว์น่าเบื่อที่ผ่าน
มีแต่มึงคนเดียวเลย
โอเครอพวกนั้นทำ quest แหละโอ้ไม่นะไฟดับโอ้ไม่นะไฟดับโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะโอ้ไม่นะไม่นะเออเออมันเออรอดูอยู่เออน่าจะรู้เออน่าจะรู้เออรอดูอยู่เอาไม่ไม่ว่ะทุกคนแม่งแกล้งทำว่าซ่อมไฟหมดเลยไอ้เหี้ย
เร็ว quest quest หมดแล้ว quest กูหมดแล้ว
quest quest กูก็หมดแล้ว quest กูหมดแล้วเหลือ
quest ใคร
เหลือ quest ใครไม่รู้รอรอดูรอดูรอดู
ไอ้เหี้ยกูเป็นเกาเป็นใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่ซันเป็น
ซันเป็นไอ้เหี้ย
กูโดนหักกูโดนหักคอเลยเหี้ยตอนนี้ซันกำลังวิ่งไปไหนวะกูตามซันก่อนเหี้ยดูดิดูดิดูดิซันทำอะไร
กูดูดิมันจะ
คือตอนเนี้ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยซันฆ่าใครไม่ได้ตอนนี้ซันต้องทำอะไรก็ได้ต้องต้องคือใช่ใช่ต้อง sabo หรือไม่ก็ต้องอะไรสักอย่าง
sabo อย่างเดียวอ๋อ
หรือไม่ก็ต้องไปลอบฆ่าคนที่อยู่คนนี้นี่นี่อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเวลาเวลาเป็นอย่างเงี้ยไอ้เหี้ยเวลามีเห็นไหมมีออกซิเจนซันไม่ทำที่อะไรเว้ยซันรอคนมาแก้ซันรอคนมาแก้ไอ้สัสแล้วถ้าเกิดว่าลงมาแก้คนเดียวคือตาย
ถ้าแบบนี้มันก็ไม่เนียนป่ะไอ้เหี้ย
ใช่ก็เพราะว่ามันไม่ได้มันไม่ซ่อมไงเออ
อ๋อมันรอมันรอคนมาแก้ออกซิเจนข้างล่างใช่ไหม
ใช่มันรอคนมาแก้ข้างล่างแล้วคราวนี้พอมีคนวิ่งลงมาคนเดียว
อ๋อ
มันไม่กล้าวิ่งลงมาคนเดียวไม่มีใครกล้าวิ่งลงมาเอ้ย
เฮ้ย ใช่มันก็วิ่งมาคนเดียว
ซันมันซันมันซ่อมวะเฮ้ยซันมันแก้วะ ทำทำไมวะ
เหรอ
เฮ้ย
มันเนียน
ซันมันทำทำไมวะไม่คือถ้ามันฆ่าเดี๋ยวถ้ามันฆ่าแล้วมัน ก็วิ่งกลับขึ้นมาที่อะไรข้างบนหรือที่อะไรสักอย่างไม่รู้อ่ะ
quest จะเสร็จแล้ว quest จะเสร็จแล้ว
เยี่ยยากแล้ว quest quest จะเสร็จแล้ว quest เราจะเสร็จแล้ว
ไล่ทำ quest ไปไล่ทำ quest ไปไล่ทำ quest ไปเฮียมันแยกแยกแยกตัวว่ะแยกตัวว่ะ
ซันซันน่าจะยากแล้ว ซันแยกตัวไปแล้วซันแยกตัวไปแล้ว
อิมอิมนี่ยังอยู่กับเพื่อนอยู่แต่ซันแม่งแยกตัว
ซันแยกตัวไปแล้ว อิมโดนไหมโดนไหมโดนไหม
นั่ง ชี้ต่อติดสถานการณ์
ทำอะไรวะเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นวะเนี่ย
เออเอาโดนซาโบยแล้วเหรอ
เออโดนซาโบอีกแล้ว เฮ้ยไปดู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 ซันจะฆ่าใครได้ไหม
ไม่ได้เฮียไม่อยู่ในกลุ่มเกินไป
ไม่ไม่ตอนนี้ไฟมันดับอยู่ไง ถ้าถ้าถ้ารีบฆ่าตอนไฟดับอ่ะมันจะได้ quest ใครไม่เสร็จวะ
ไม่รู้แต่ใกล้แล้ว
เฮียเหลืออีกเหลืออีก
เดี๋ยวของเอิร์ธปะ
quest เดียวปะ
เดี๋ยวเอิร์ธ เรียบร้อยครับ
เออ
สามัคคีของเรา
ไม่ได้ว่ะไอ้เหี้ยกด
my god
อ่า
control แม่งแทบแทบนี้ก็
เดินเดิน
เรียบร้อย
ลำบาก
เกาะกลุ่ม
เรียบร้อยเรียบร้อยเฮีย
แล้วไอ้เหี้ย
กันเกินไป
อ่าไอพี่ซาน
คน
อ่
ต้องไปซื้อ
พี่ท็อปทำดี
Steam
า
ว่ะ
มาเล่นจริงๆว่ะ
พี่ท็อปทำโคตรดีเลย
เออ
เออ
คือคือช็อตช็อตแรกอะ
ตายแล้วยัง <laughs> ตายแล้วยังโหวตได้อีก
ช็อตแรกโคตรพลาดที่หักคอไม่ทันโดด
ใช่หักคอไม่ทันโหวตเพราะว่าท็อปไม่กด
เออ
คือกำลังจะเดินไป
ไวมาก คือกูคอหักแล้วไอ้เหี้ยท็อปเดินมาไม่กดโหวตเลยไอ้ไม่กดกด
ใช่
report เลยเหี้ยโคตรไวไอ้สัตว์
คือ คอมันหักแล้วนะแต่ทำไมมันยังขึ้นอยู่อ่ะ
เออเกมมันแหลกอะแบบอันนี้อยู่แบบเออพี่ท็อปอยู่ห้องนู้นพี่บ
เอาส่งนะเมื่อกี้ แต่ว่าแต่ว่า report report
อมอยู่อีกห้องนึงอากาศแม่งเลย
คือ ความสามัคคีของพวกเรา
เกือบแล
ไอ้เหี้ยเกมมั้นบั๊กไงไอ้
ว
เอ้ย
สัตว์
เออเกมแม่งติดเกมแม่งวางบังอย่างนี้เป็นคนหา
มันบักมันบัก
ไม่เหมือนคนกดปุ่มแล้วก่อนตายอะเออ
แต่ไม่ไหวว่ะถ้าจะเล่นจะเล่นต้องซื้อจริงๆเล่นมือถือนี่ทรมานสัตว์เลย
เออ ไม่ไม่เสร็จ ทำไปได้ไม่เสร็จฉัน
เออเล่นมือถือทรมาน
ตายแล้ว แต่ที่กูต้องสู้ไม่ได้ใช่ไหม
ไปไปไป
ยัง
เมื่อกี้
เออ
ยังมีปณิธานแรงกล้าอยู่ถึงแม้จะตาย
ปริธานเลยครับ
เน้นเน้นแม่งแข็งแกร่งสัตว์แม่งทิ้งทิ้งทิ้งอันนี้ไว้
คือ จังหวะที่ซันซันไปกับเอ็นสองคนอ่ะฆ่าไม่ได้อยู่แล้วใช่ไหม
ฆ่าไม่ได้เดินไม่ทันมันเลยเดินแล้วแบบหยุดแล้วแบบไอ้สัตว์เดินต่อไอ้สัตว์
ไม่ถ้าฆ่าปุ๊บรู้เลยอ่ะเออ
ความความจริงอ่ะพี่ต้องรีบฆ่าไว้ตอนพี่ทำออกซิเจนอ่ะมันจะได้
ใช่ใช่
ไม่มัน
ชนะไง
ไม่มันมีตอนที่ฆ่ามันมีตอนที่กูฆ่าได้อยู่แต่เป็นไงรู้ไหมกูเดินไม่ทันกูเดินแล้วมันหยุดกูแบบมึงโอ้แบบซบเอ้ยจอยมือ
มันพยายามซาโบแล้ว
มัน
ถือ
มันน่าปิดไฟแล้วค่ะ แต่ว่า
เออจังหวะปิดไฟแล้วแบบไม่
ใช่ไหม
แต่ว่าจะ
หาเลยใครอยู่
มันจะไม่เห็นคนแล้วมัน
จังหวะ
ไหน
ฆ่าได้
จังหวะแรกปิดไฟเอิร์ธแม่งยืนอยู่ข้างนอกเลยครับเอิร์ธบอกว่าไม่กูจะไม่เข้าไปตายกับพวกนั้น <laughs> เอิร์ธแม่งยืนอยู่ข้างนอกเลยเฮีย
เอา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 จริงๆอ่ะเอาจริงๆอ่ะยังไงก็
ถึงวิเวก
กูนี่กดติดสถานการณ์เลย
ไม่ใช่ผมกับพี่เอิร์ธอยู่ละ
เรา stick กันตลอดเวลา
เออมัน เราจะจบแล้วเราจะต้องจบแล้ว
ไปไปไป
ทรมานสัตว์